เพื่อนรัดได้ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่นี่ฮีโร่ฮีโร่ลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่อย่าหวังว่าจะรอดเพราะฉันมีอีกชิ้นนี้ ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ อีรูอะไรทรงรูอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ผมมีของโดดเลยแล้ว ปาสเปรสไอ้ดูสกอร์จังหวะนี้แล้วจังหวะนี้มีไปทีนึงอีกสองวิโอ้โหตายลงไป ตัดสินใจได้เด็ดขาดจริงๆสำหรับทีมซีนะ บอกลาแม่นายได้เลย นี่โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย เท่จริงเท่จริง บอกลาแม่เอา นายมีของเล่นเยอะเลยนะฉันชอบแต่ว่านายต้องตายก่อนแล้วกันนะ อยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนป้อมหน่อยครับพี่ ป้อมปรื้อป้อมปรื้อ ตีป้อมหน่อยพี่ชายสวยครับ มีปัญหากับพัดลมแล้วตอนนี้ ป้อมพรื้อป้อมพรื้อ อ่ายังไงยังไง อ่า ป้อมพรื้อแล้วตายตายผมโดดเลย เอาแทงก่อนอุ้ยแทงของผมปาดสเปรสไม่โดนนะทุกคนพรื้รือ มันเจ็บปวดเหลือเกินทรงผมไม่เป็นทรงผมตอนนี้รอปาดแบดแล้วป้อมแล้วพี่ชาย
สวัสดีวัยรุ่นพนมนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย
อยากส่งให้ตัวเองบ้างจังอ่ะดอกกุหลาบไปที่ เวลาได้นะ มาแล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่นี่ฮีโร่ฮีโร่ลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่อย่าหวังว่าจะรอดเพราะฉันมีอีกชิ้นนี้ ลูกผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ อีรูอะไรทรงรูอะไรก็ไม่รู้ว่าแต่ผมมีของโดดเลยแล้ว ปาสเปรสไอ้ดูสกอร์จังหวะนี้แล้วจังหวะนี้มีไปทีนึงอีกสองวิโอ้โหตายลงไป ตัดสินใจได้เด็ดขาดจริงๆสำหรับทีมซีนะผมเป็นการช็อกที่เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากเลยนะขออนุญาตจูนพัดลมแป๊บนึง เพราะว่าพัดลมทำให้ผมผมเนี่ยมันมันเสียทรงนะผมผมเซ็ตผมประมาณ เอ่อ ครู รวยครับพี่โอเค ต้องเน้นหน่อยนะเพราะว่าอ่าเดี๋ยว เอ ไอ เขาจะฟังผิดนะถ้า เอ ไอ ฟังผิดมาเดี๋ยวซวยนะ ครู คุณครูคุณรวยโอเค อย่านะถ้าแบบใช้คำพูดไม่เหมาะสมผมผมด่านะครับผมผมด่า เอ ไอ TikTok นะ ครูรวยครับพี่ชุยโอเค บอกลาแม่นายได้เลย นี่โคตรเท่เลยว่ะเฮ้ย เท่จริงเท่จริง บอกลาแม่เอา นายนี่ของเล่นเยอะอย่างเลยนะฉันชอบแต่ว่านายต้องตายก่อนแล้วกันนะ อยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนอยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนแต่ถ้าเธอไม่ตุยเธอมาตุยกับฉันก่อน แต่เธอไม่ตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนนี่ไงอยากให้ร้องเพลงแค่นั้นแหละ บอกกับฉันว่าเธอไม่ตุย ผมส่งอะไรนะขออนุญาตเซ็ตผม TikTok มันมีย้อนหลังนะจะถ้าชนะจะเอาคลิปยังไงมีกด อัดคลิปวิดีโออยู่นะครับผม มีให้กดอัดคลิปวิดีโออยู่ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผม อยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อน บอกลาแม่นายได้เลยโอ้โหคลิปแตกเลยครับอย่างนี้คลิปแตกเลย อ๋ออาหารเช้า อาหารเช้าอะไรอะ อะไรคืออาหารเช้าพี่ชาย อาหารเช้าคือพรื้ อาหารเช้าบันพรื้นี่ ถ้าเราพูดภาษาใต้ เอ ไอ มันก็ไม่รู้ใช่ปะว่าเราพูดอะไรอ่ะใช่ไหมอ่ะ ชาดปรีด โดนปะ หัวดอ หัวดอนหัวดอนโวยตายแล้วที่วันนี้ทีมซีอยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อนเฟี้ยวจริงเฟี้ยวจริง แล้วคือเพื่อนการอาเขตเรียบร้อยโอ้โห ที เอ็ม ซี เล่นอย่างดุเดือดเลย ก็บอกพี่บอกซีเรียลไม่ใช่ซีเรียลผมโกโก้คันนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นป้อมป้อมป้อม carry ครับพี่ป้อมครับพี่ชาย ตีป้อมหน่อยครับพี่ ป้อมปรื้อป้อมปรื้อ ตีป้อมหน่อยพี่ชายสวยครับ มีปัญหากับพัดลมแล้วตอนนี้ ป้อมพรื้ป้อมพรื้อ อ่ายังไงยังไง อ้าวป้อมพรื้แล้วตายตายผมโดดเลย เอาแทงก่อนอุ้ยแทงของผมปาดสเปรสไม่โดนนะทุกคนพรือรือ มันเจ็บปวดเหลือเกินทรงผมไม่เป็นทรงผมตอนนี้รอปาดแปรแล้วป้อมแล้วพี่ชาย ป้อมแล้วพี่ชายโอเคสวยครับจบได้จบได้จบได้จริงจบได้จริงนายเชื่อใจในตัวเราปะล่ะไม่เชื่อไม่เชื่อไปกลับกลับกลับ กลับเลยนี่กลับเลย ผมเล่น maloch เนี่ยเหมือน offlane นะทุกคนไปทุกที่ยกเว้นอยู่กับ carry ครับผม ปร่อมปรือปร่อมปรือ ขออนุญาตดูสกอตก่อนนะผมดูสกอตโอเค ดูสกอตเข้ามา ดีครับผม ดูสกอตสวยครับผมนี่โอเค ตอนนี้ใจนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน ชอหอชิบหวยแล้วครับโดดขออนุญาตโดดนะนี่โดดเลยจบ อย่าไปห่วงโดดมากครับผมเดี๋ยวตุยเย่วัตนาเบ้ไม่รู้ตัวนะ <coughs> ตอนนี้เหมือนคนดูจะเหมือนจะเบื่อเบื่อนะใครเบื่อเบื่อสามารถกดใจเล่นได้นะ กดใจแบบกดที่หน้าจอนะผมสามารถกดเล่นได้เลยนะ ผมนี่น่าจะตันแล้วกดไปได้แล้ว พี่เทนโคตรหล่อเลยครับขอบคุณครับผม เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติพอเราจะชมกันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าชมบ่อยก็ไม่ดีจริงมันจะแบบว่าเออเห็นมันจะเหลิงอะดิเออมันจะเหลิง ตรุยเย่วัตนาเบ้ค่ะระวังมันมันคืนนะเพื่อนระวังมันคืนนะ โอ้ยตายตุยไม่ใช่ตุยโอเคตุย ปลาสเปรดไม่โดนโอ้โหโดดปะโดดปะพี่มีโดดนะคะพี่มีโดดนะน้องชุย พี่มีโดดนะแต่หนูต้องเคลียร์คลิปก่อนนะลูกถ้าถ้าหนูไม่เคลียร์คลิปเนี่ยพี่ก็ เคลียร์ไม่ได้นะลูกป่าสเปรดโอ้ทีมซีเก่งมากนะโดดไปแล้วจังหวะนี้จบเกมภายในสิบนาทีเลยฮะไวมากเวอร์แม่ อยากให้เธอไปตุยเธอไปตุยกับเขาก่อน กดรูปธงกับมือว่างเอาใจผมไปถือไหมครับนี่ผมให้ครับ ป้ายผู้ให้ของขวัญอันดับหนึ่งของผมครับผมมันคืออะไรหรอ มันคือป้ายอะไรอ่ะ ขอบคุณครับว่าแต่ป้ายอะไรครับผม มันคือป้ายอะไรอ่ะ แล้วผมส่งอะไรกันไม่รู้ตอนนี้ผมแบบ คือลมมันพัดเข้าใจปะว่าลมมันพัดนะผมขออนุญาตปรับพัดลมไอ้เวนนี่ กูเกลียดเสยแล้วเว้ย แล้วผมอันดับหนึ่งไง เจอกันแอปแดงครับผม ส่งของขวัญมากที่สุดเลยได้ผมส่งกุหลาบนะขอบคุณหนึ่งดอกกุหลาบสำหรับน้องซินเอนิโอมากนะฮะขอบคุณครับผมขอให้ได้ Valor Pass ซีซั่นที่สามสิบเก้านะฮะขอบคุณมากนะครับผม ผมได้หนึ่งดอกกุหลาบแล้วขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเต้นโชว์เดี๋ยวเต้นโชว์ เดี๋ยวเต้นโชว์ หนึ่งดอกใครจะไปเต้น แม่ แล้วเหมือนอ่าช่องอื่นก็ได้อะไรอ่ะจะจะอู้เดอู้ แต่เหรียญมันส่งต้องเยอะนะถึงจะได้เงินเยอะ เราแค่นี้ก็พอเราอยากให้มีคนดูเราเยอะๆไงแค่นั้นแหละแล้ว stream ในยอทอในแอปแดงอ่ะมันแบบว่าอันนี้คือกี่ดอกเนี่ยนี่ส่งมากี่ดอกเนี่ยมันขึ้นมาสองรอบแล้วนะ อันนี้กี่ดอกครับเนี่ยส่งมากี่ดอกอะ ดอกเดียวหรือสองดอกมันขึ้นมาหลายรอบจัง